คุณจะต้องการมีบุตร คุณควรจะดูแลอสุจิ หรือควรมีเพศสัมพันธ์ช่วงไหน ควรดูแลสุขภาพอย่างไร เพื่อให้อสุจิของคุณแข็งแรง และอะไรที่ทำให้คุณตั้งครรภ์ ถึงแม้ว่าคุณก็คุมกำเนิดแล้ว
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ การตั้งครรภ์เกิดเมื่ออสุจิของผู้ชายไปเจอกับไข่ของผู้หญิงในเวลาที่เหมาะสม แล้วก็เกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะต้องการมีบุตรหรือต้องการคุมกำเนิด นี่คือ สิบ ข้อเกี่ยวกับอสุจิที่คุณควรจะต้องรู้ค่ะ หนึ่ง อสุจิมีชีวิตอยู่ในร่างกายของผู้หญิงได้เฉลี่ยประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เมื่ออสุจินะคะเข้าสู่ร่างกายของผู้หญิง ก็ต้องว่ายผ่านปากมดลูกเข้าสู่มดลูกเพื่อไปถึงเซลล์ไข่ ก็นับว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานของอสุจิตัวเล็กๆ ซึ่งก็จะมีอสุจิเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นค่ะที่เข้าไปถึง หลายๆคนต้องการคุมกำเนิด โดยการใช้วิธีนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ด ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ในวันที่ไข่ตกเป๊ะๆ แต่อสุจิเมื่อเข้าไปแล้วก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ในนั้นได้อีก สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเพื่อรอการตกไข่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเลือกการคุมกำเนิดผิดวิธี คุณก็จะสามารถพลาดตั้งครรภ์ได้ สอง ภาวะน้ำหนักเกินมีผลทำให้จำนวนอสุจิลดลง เนื่องจากไขมันที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ฮอร์โมนเพศชายนะคะ เทสโทสเตอโรน เปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมนเพศหญิงก็คือเอสโตรเจนมากขึ้น ทำให้การสร้างอสุจิลดลง และไขมันนะคะยังไปสะสมบริเวณอัณฑะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น ไม่เหมาะกับการสร้างอสุจิ สาม อสุจิถูกสร้างในอัณฑะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายต้องดูแลอัณฑะนะคะ อย่าให้เกิดอุบัติเหตุ อย่าให้ได้รับบาดเจ็บ เพราะนั่นคือโรงงานผลิตอสุจิค่ะ และอัณฑะนะคะ ก็จะมีถุงหุ้มอัณฑะนะคะ เพื่อควบคุมทำให้บริเวณอัณฑะนั้นมีอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการสร้างอสุจิ ซึ่งจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกาย สามถึงห้า องศาเซลเซียส สี่ การเคลื่อนไหวของอสุจิมี สาม ประเภท โดยแบ่งตามลักษณะการว่ายของอสุจิแต่ละแบบ หนึ่ง คืออสุจิที่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไปข้างหน้า สอง นะคะ ก็คืออสุจิที่เคลื่อนที่ไม่เป็นเส้นตรง เคลื่อนที่เป็นวงแคบๆ และ สาม อสุจิที่ไม่มีการเคลื่อนไหว และอสุจินะคะ จะเคลื่อนที่ผ่านเยื่อเมือกของมดลูกด้วยความเร็วอย่างน้อย ยี่สิบห้า ไมโครเมตรต่อวินาที เพื่อไปปฏิสนธิกับไข่ของผู้หญิง ห้า อุณหภูมิที่เหมาะสมในการสร้างอสุจิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชายนะคะ ที่ชอบอบซาวน่า แช่น้ำร้อน ลงอ่างน้ำร้อน โดยเฉพาะถ้าแช่น้ำร้อนมากกว่า สอง ครั้งต่อสัปดาห์ จะส่งผลทำให้การสร้างอสุจิน้อยลง แต่ก็สามารถฟื้นตัวกลับมาได้นะคะ เมื่อหยุดการแช่น้ำร้อนประมาณ สี่ถึงหก เดือน หก บุหรี่เป็นอันตรายต่ออสุจิเพราะบุหรี่นะคะจะเข้าไปทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ โปรตีน และสารพันธุกรรมของอสุจิ ส่งผลทำให้บริเวณลำตัวของอสุจิมีความผิดปกติ เจ็ด ความเครียดส่งผลต่ออสุจิ เพราะเมื่อร่างกายมีความเครียดนะคะ จะมีการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลจะไปรบกวนการสร้างฮอร์โมนเพศ ส่งผลทำให้จำนวนอสุจิลดลง แล้วก็ยังทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วย แปด นะคะ เคมีบำบัด การฉายแสง และการใช้ยากดภูมิ จะทำให้อสุจิตาย จำนวนอสุจิลดลง และอสุจิไม่แข็งแรง ดังนั้นจึงมีคำแนะนำนะคะว่าสำหรับคุณผู้ชายที่ต้องทำการรักษาด้วยการให้เคมีบำบัด การฉายแสง หรือการใช้ยากดภูมิ อาจปรึกษาแพทย์เพื่อทำการแช่แข็งตัวอสุจิเก็บไว้ก่อน ก่อนที่จะเริ่มการใช้ยาต่างๆ เก้า การเพิ่มคุณภาพของอสุจิสามารถทำได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนะคะ นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรง ลดปริมาณไขมัน เพิ่มประสิทธิภาพของอสุจิ ยังช่วยลดความเครียด ทำให้อสุจิมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น สอง งดสูบบุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม รับประทานอาหารที่เพิ่มคุณภาพของอสุจิได้แก่อาหารที่มีแร่ธาตุสังกะสีมากๆนะคะ เช่นหอยนางรม เนื้อแดง ผักโขม และอาหารที่มีวิตามินซีสูง และ สิบ นะคะ การแช่แข็งอสุจินะคะ จะใช้ไนโตรเจนเหลวที่มีอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียส หลังจากที่อสุจิมีการแข็งตัวปฏิกิริยาต่างๆในอสุจิก็จะหยุดลง และอสุจิสามารถเก็บไว้ได้นานตราบเท่าที่ยังคงสามารถรักษาอุณหภูมิให้คงที่ได้ นี่นะคะก็คือ สิบ เรื่องเกี่ยวกับอสุจิที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็ควรจะรู้ไม่ว่าคุณจะต้องการมีบุตรหรือต้องการคุมกำเนิด เพื่อให้การคุมกำเนิดนั้นมีประสิทธิภาพ และช่วยให้คุณมีบุตรได้ง่ายขึ้น หากมีข้ออะไรสงสัยเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ